ท่านอาจารย์หมอเขียวดร.ใจเพชรกล้าจนเป็นอย่างยิ่ง เจริญธรรมสำนึกดีจิต อาสาพี่น้อง และก็ผู้คบคุณทุกๆระดับทุกๆชั้นนะครับ และก็ ผู้ที่เข้ารับการอบรมทุกๆท่านนะครับ ผมชื่อประพันธ์โพธิ์คำ ชื่อเล่นว่าเท่ชื่อทางธรรมว่าใจถึงศีล โดยกำเนิดแล้วเป็นคนที่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี ปัจจุบันนี้พำนักและอาศัยอยู่ที่ ประเทศสหรัฐอเมริการัฐเท็กซัสเมืองดัลลัส และก็เป็นจิตอาสาและผู้รับใช้อยู่ประจำเมืองดัลลัสนะครับ การบ้านที่จะส่งวันนี้ก็คือกล้า ให้ดีเกิดขึ้น ในที่นี้เนี่ยหมายความถึงว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาเนี่ย ในช่วงที่ก่อนที่จะเป็นจิตอาสาเนี่ย ก็ สิ่งที่ไม่ดีทุกอย่างนั่นนะโอ้ยมีหมด ไม่ว่าจะเป็นเหล้ายาปลาปิ้งการพนันอบายมุข อัตตากิเลสทั้งหลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับการสังสรรค์เฮฮาสวนเสฮาจะต้องมีประจำเป็นทุก ศุกร์เสาร์ ทั้งดื่มทั้งกินทั้งเล่น ทั้งสวนเสฮาสนุกสนานเฮฮา แต่เมื่อ ที่มีความตั้งใจที่จะ ขอร่วมบำเพ็ญกับ พี่น้อง แพทย์วิถีธรรมและก็มีความตั้งใจที่จะ ภาวนาเป็นแพทย์วิถีธรรมในลำดับ หลังจากที่ท่านอาจารย์ได้ ให้ความเมตตานั้น ก็ได้ทำการหักดิบ อันดับแรกก็คือ เลิก เครื่องดื่มที่เป็น แอลกอฮอล์ทุกชนิด หักดิบทันทีโดยไม่ดื่มทันทีหลังจากที่ออกมาจากค่ายของ เขาเรียกว่าค่ายแฟนพันธุ์แท้ ที่ วัดพระมหาชนก และก็ลำดับต่อมาที่เลิกได้ก็คือ เลิกดื่มกาแฟ น้ำชากาแฟ ก็เลิกดื่มไปเลย อันนี้เป็นเกี่ยวกับเครื่องดื่ม และกล้าให้เกิดดีลำดับต่อมาก็คือว่า โดยปกติเนี่ยวิสัยของผู้ที่ขับรถ driver เนี่ยทุกๆคนเนี่ยจะมีความปรารถนาที่จะได้ทิป หรือได้เงินตอบแทน จากลูกค้าหรือผู้ที่เราไปส่งออเดอร์ให้เขา แต่ทีนี้ มันก็มีอยู่ในวิสัยของทุกๆคนน่ะ ที่มีความต้องการที่จะต้องได้ทิปดีนะถ้าได้ทิปดีเนี่ยจะพอใจถ้าไม่ได้ทิปดีหรือได้ทิปน้อยเนี่ยจะเกิดความไม่พอใจ มันก็เกิดเป็นความชอบเป็นชอบความชอบความชังอันนี้เป็นวิสัยของก่อนที่จะไปเป็นแพทย์วิถีธรรมแล้วก็เป็นจิตอาสา แต่หลังจากได้เป็นแพทย์วิถีธรรมเต็มตัวเต็มความรู้สึกนึกคิดทั้งจิตวิญญาณ ก็ได้ ลดละเลิก ที่จะต้องกล้าให้เกิดดีกล้าให้ดีเกิดก็คือว่า ลูกค้าจะให้ทิปหรือไม่ให้ทิปเราก็เกิดมีความพึงพอใจในการทำงานของเราเราทำแต่เพียงว่า หน้าที่ของเราก็คือเอาอาหารหรือว่าเอาสินค้าไปส่งให้ลูกค้า นอกจากนั้นไม่ใช่หน้าที่ของเรา ไม่ใช่สิ่งที่เราจะได้ไม่ใช่สิ่งที่เราจะต้องการได้ และประการต่อมาก็คือ อยากได้ในสิ่งที่เขาให้เท่านั้น อยากรับในสิ่งที่ ลูกค้าให้เท่านั้นแต่จะไม่มีความปรารถนาหรือไม่ต้องมีความต้องการที่จะลูกค้าเขาไม่ให้ก็เกิดความยินดีว่า ลูกค้าเขาไม่ให้ก็ดีแล้ว เราจะได้ตัดกิเลสล้างกิเลสล้างวิบากของเรา ลูกค้าจะให้หรือไม่ให้ มันเป็นเรื่องของลูกค้าไม่ใช่เรื่องของเรา ครับ อันนี้ก็เป็นข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองก็คือกล้าให้เกิดวิบากร้าย กล้าให้เกิดวิบากร้ายในที่นี้เนี่ย บางทีบางครั้งที่เราไปส่งออเดอร์หรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยจะเกิด เขาเรียกว่าผัสสะหรือว่าเกิดเหตุการณ์ต่างๆนานาที่จะทำให้ สินค้าหรือว่าอาหารหรือว่าสิ่งต่างๆนานาไปส่งให้ลูกค้าเนี่ยล่าช้าไม่ว่าจะเป็นด้วยเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นด้วยอุบัติเหตุ ที่เกิดจากรถไม่ว่าจะเป็นด้วย การที่เข้าไปถึงลูกค้าได้ล่าช้าเพราะว่าบางทีบางครั้งลูกค้าบางท่านเนี่ย พักอยู่ในอพาร์ตเมนต์ใหญ่ๆซึ่งจะต้องเข้าไปโดยผ่านรหัสผ่าน gate ประตูเนี่ย ก็ติดต่อยากบางทีบางครั้งเนี่ยลูกค้าโทรไปเป็นสิบสิบครั้งลูกค้าก็ไม่รับก็ต้องโทรกลับมาที่ร้านอันนี้ก็ถือว่าเป็นวิบากร้ายของ driver เหมือนกันที่จะต้องทำยังไงก็ได้ก็ตามแต่ที่จะให้ สินค้าหรือ อาหารเนี่ยไปถึงมือลูกค้าโดยเร็วโดยเวลาอันจำกัด เนี่ยแหละครับ มันก็ถึงทำให้เราได้ ชำระล้างกิเลสชำระล้างวิบากร้ายซึ่ง จะเกิดกับเราหรือไม่เกิดกับเราเราก็ยินดีกับมันให้ได้ เราก็มีความปรารถนาที่จะ ชอบ ในสิ่งที่เราไม่ได้ ชังในสิ่งที่เราได้ และก็ มีความเสมอต้นเสมอปลายในการที่จะทำให้ สินค้าที่เราส่งมาได้เนี่ยได้ทุกๆวันฉะนั้นทุกๆวันเนี่ยเมื่อเราล้างได้สองข้อนี้แล้วเนี่ย แทนที่เราจะเกิดผลร้ายกับการทำงานของเรากลับกลายเป็นว่าเราได้รับผล เป็นอย่างดียิ่งได้รับการตอบสนองได้รับการตอบรับจากลูกค้า ลูกค้าเขาก็มีความพอใจในการที่เขาได้รับสินค้าเร็ว ซึ่งเป็นหน้าที่ของเราที่ลูกค้าเร็วเนี่ยเขาก็ได้ให้ผลตอบแทนดีจะดีหรือน้อย จะดีหรือไม่ดีจะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับว่า เราทำให้ลูกค้านะได้ดีมีความประทับใจความพึงพอใจอภิเษกกับสินค้าที่เขาได้รับ ก็ขออนุญาตวันนี้ขอส่งการบ้าน ในเรื่องเกี่ยวความกล้า ได้สองประการนี้เมื่อ ความกล้าเราได้ทำสองประการนี้เนี่ยความกลัวในสองประการนี้เราก็ไม่มีเราก็ทำงานด้วยความจิตใจที่เบิกบานแจ่มใส ไม่เกิดอาการสะทกสะท้านไม่ว่าสถานการณ์เหตุการณ์จะเป็นประการใดเราก็ต้องยินดีและยินร้ายกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเราได้ครับเจริญธรรมสำนึกดีทุกท่านครับ
ค่ะขอบพระคุณพี่เทศใจถึงศีลนะคะ ยินดีให้ได้ตลอดเวลานะคะ รับทุกเรื่องให้ได้ด้วยความผาสุกยินดีเบิกบานแจ่มใส สงบสบายไร้กังวลนะคะ อนุโมทนากับอาเทศค่ะ ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะเรายังมีพี่น้องที่ยกมือส่งการบ้าน